Scoopy โปรดีโดนใจ ราคาแบบไฟลุก ตัวเริ่มต้นรุ่น Urban ราคาอยู่ที่ 48,900 บาท รุ่น Prestige 50,900 บาท Club 12 52,900 บาท หรือจะผ่อนเราก็มีโปรโมชั่นช่วยดาวน์ให้ด้วยนะ แถมยังฟรีค่าจดทะเบียนพรบและประกันรถหายไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยจ้า ตัวเริ่มต้นรุ่น Urban ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 1,800 บาท ดาวน์ 10%ผ่อนเพียงเดือนละ 1,600 บาท ดาวน์ 15%ผ่อนเพียงเดือนละ 1,500 บาท รุ่นล้อแม็กทั้งกุญแจธรรมดาและกุญแจรีโมทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 1,900 บาท ดาวน์ 10%ผ่อนเพียง 1,700 บาท ดาวน์ 15%ผ่อนเพียง 1,600 บาท ผ่อนง่ายๆ สบายกระเป๋าเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ในส่วนของสีดำรุ่น Club 12เนี่ยจะเป็นสีดำด้าน และเป็นกุญแจรีโมท ส่วนรุ่น Prestige จะเป็นสีดำเงา เป็นกุญแจธรรมดาจะมีให้ไป 2 ดอกนะ และเผื่อยังมีใครไม่รู้สำหรับรุ่น Club 12ไม่ได้มีคันสตาร์ทให้เหมือนอีก 2 รุ่นนะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ U-box ขนาดใหญ่มาก และด้านหน้ามีช่องเก็บของและช่องชาร์จไฟ USB ให้เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยจ้า อยากออกรถง่ายๆ ต้องมาที่เตชะอัมพรมอเตอร์ เพราะที่เรามีรถพร้อมรับเลย อนุมัติง่าย รู้ผลไวภายใน 1 วัน เอกสารใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้ ออกรถวันนี้รับฟรีตำหมูกระทะไปเลยค่ะ สนใจติดต่อ 0657192742 เตชะอัมพรมอเตอร์ สาขาข้างมอราชภัฏนครปฐม